สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีวันนี้เราสองคนนะครับมีข่าวนี้มาบอก
ถูกต้องฮะ
สำหรับตลาดนัดไอเดียปี 2 แล้ว
ใช่
นะครับ ก็จะมีโอ้โหของให้ช็อปมากมาย
ชิม
ชมช็อป
ชมช็อป และที่สำคัญ
แล้วก็ ครับผม
คุณร้านพี่เชน
ร้านผมใช่แล้ว เพราะว่าผมเนี่ยเอาของน่ารักน่ารักมาเปิดขายด้วยเป็นของที่แบบว่ามีไอเดียหายากเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนมีเว็บไซต์ด้วย
นะครับ มีเว็บไซต์คือ chorchain.com เอามาเปิดบูธด้วยแล้วก็รวมถึงสินค้าที่มีไอเดียกว่า100รายการ
ครับ
สินค้าทุกอย่างเนี่ยผ่านการเข้ารายการเรามาหมดแล้วประกวด
คือ รับรองได้ว่ามีคุณภาพ
มีไอเดีย
มีไอเดียด้วยใช้ได้จริงแน่นอน
ใช่แล้ว ครับผมและที่สำคัญครับพลาดไม่ได้เลยวันที่
คือ
28 เนี่ย
ครับผม
เรามีแถลงข่าวด้วยครับสำหรับรายการสมรภูมิไอเดีย IC7 Plus
และรายการผม
ครับ
รายการอาวุธไอเดียเข้าสู่ปีที่ 3 แล้ว
ใช่แล้ว
แถลงข่าวพร้อมกันเลย
ปีที่ 3
ปีที่ 3 ผมรุ่นใหม่ไง
ปีที่ 7 อ๋อ
คุณมันรุ่นเก่าแล้ว
ไอ้ย่าโอเค ยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมากันเยอะๆนะครับเราเปิดให้ทุกคนเข้ามาเลยนะ
ครับผม ที่ไหนฮะ
ที่นี่เลยครับอาคารมารีนนท์นะครับประมาณบ่าย 2มาเจอกัน
โอเค วันที่ 28 นะครับผม อย่าลืม 28 นี้ครับ
ครับผม ใช่แล้ว เจอกันนะครับ